ศิรินทรา นิยากร ตัวคนเดียวในวัย 57 ปี ถูกทักเป็นน้อยแล้วจะรุ่ง ศิรินทรา นิยากร ตัวคนเดียวในวัย 57 ปี ผ่านชีวิตขมขื่น เข็ดความรักไม่คิดมีใคร ห่างหายไปนานสำหรับอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ศิรินทรา นิยากร ที่ล่าสุดได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการ ถึงชีวิตจริงของตัวเองในอดีต จริงยิ่งกว่าละคร เคยถูกเหยียดเรื่องการศึกษาช่วงเข้าวงการแรกๆ แถมทางวงดนตรีก็ขาดทุนเจ๊งไม่เป็นท่า อีกทั้งยังเป็นคนที่ไม่สมหวังในเรื่องของความรัก ที่หายไปเราทำหลายอย่างค่ะ หลักๆเป็นคนที่ชอบเรียน ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารทำขนม เพราะเราชอบเรียนชอบหาความรู้ให้ตัวเอง ไม่ชอบอยู่ว่างๆ อย่างก่อนหน้านี้ที่เราเรียนจบปริญญาตรี เรามีความตั้งใจตั้งแต่เด็กเลยว่า อย่างน้อยเราต้องเรียนให้จบนะ เพราะวันหนึ่งที่เราเข้ามาในวงการและเป็นวงการลูกทุ่ง คนส่วนใหญ่จะมองว่าคนวงการลูกทุ่งมักไม่มีการศึกษา ครั้งหนึ่งเราเคยทำวงแล้วเจ๊ง เลยรู้สึกว่าต้องหาอะไรที่มันมั่นคง อยากจะหาชีวิตที่ทำงานรูทีนเข้าเช้าเลิกเย็น อยากมีเวลาให้กับครอบครัว แต่ก็ไม่ได้ทำเพราะเราไปเรียนก่อน สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เพราะว่าเราก็กลับมาทำงานในวงการเหมือนเดิม มาเป็นนักร้องอยู่ในวงการได้เกือบ 40 กว่าปีแล้ว เริ่มต้นจากการประกวดร้องเพลงลูกกรุงตั้งแต่อายุ 11 ปี พอเข้ามาในวงการบันเทิงก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเป็นนักร้อง และถูกจ้างให้ไปทำงานได้เงินเดือนครั้งแรกคือ 7,000 บาท ถึงขั้นพระทักห้ามแต่งงานให้ไปเป็นภรรยาน้อย เราถูกทักเรื่องนี้มาตลอด เขาบอกเป็นชีวิตที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่กล้าแต่งงาน ชีวิตก็ต้องมาอยู่ในสถานะภรรยาน้อยจริงๆ ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็เหมือนกับมีคนเขาเข้ามาเวียนไปเวียนมาแล้วมาบอกว่าเราโสด แล้วทีนี้ของจริงเขามาตามถึงบ้าน คือเขาบอกว่ามี แต่เขาจะเลิกกันแล้ว คือเขารู้จุดอ่อนเราว่าเราเป็นคนที่อยากมีครอบครัว ซึ่งมันเป็นความคิดของเรา เขาก็ใส่มาเลย จะสร้างนั่นสร้างนี่ วางแผนนั่นนู่นนี่ เราก็พยายามมองเป็นบวก แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ ก็ต้องจบ ถามว่าเข็ดไหม ณ วันนี้ไม่ได้คิดเรื่องนี้แล้ว สมองไม่มีแล้ว ไม่เหงาไม่เลย เรามีเพื่อน มีแฟนคลับ ใช้ชีวิตพอเพียง เอาชีวิตที่มีอยู่ให้กับสังคมเป็นจิตอาสา ตอนนี้ก็ดูแลคนอื่นอยู่ แจกสมุนไพรฟรี